นี่นะทุกคน อยู่ใกล้อันนี้นะทุกคนง่ายๆมาก มันจะอยู่แถวนี้ทุกคนเห็นไหม ทุกคนเราจะ ว้าเป็นผู้ชายก่อนนะ ให้ผู้ชายขี่รถมา
ทุกคนนะครับ แฟนผมหายวันนี้ หายตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่กลับบ้านเลย จะตามเลยจะดึงหูผมขาดเลย เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนนะ เอาทุกคน จะแต่งเป็นสีชมพูนะครับ ผมจะแต่งสีฟ้านะ โอ้ เออสีฟ้าหนึ่งครับ สีชมพูกับของคุณผู้หญิงเขาจองไว้ให้แล้ว
ไปเอาตี
ไม่ต้องจำเป็นที่เอาสีชมพูเขาก็ได้ แต่ตอนนี้ต้องหาที่รักก่อนว่าที่รักจะอยู่ไหน
เรา น่ารัก
ทุกคนค่ะไม่ต้องไปฟังนะคะนั่นเป็นคำที่ไม่สุภาพ
ทาง
โอ้ยทุกคนเขาทำเราจนรถล้มเลย
นะทุกคนเราขอโทษมากเรามาผิดทาง คน ทุกคนจะเข้ากันนะ คนเรารีบไปเลยนะ คนเราจะรีบไปเลยนะ นี่นะทุกคน ไปทางนี้กันนะทางนี้แหละทุกคน ดีมากเลยครับ ทางนี้ดีมากเลยนะทุกคน แต่ทุกคนเราเคยรถ ติดนะ เราขึ้นรถเราขึ้นภูเขาก่อนนะทุกคน ทุกคนแปลก แต่ทุกคนเรามาผิดทางนะ ต้องวาร์ปนะทุกคน อย่างเดียวเลยคือวาร์ป เดี๋ยวทุกคนจะรีบไปเลยนะ
เดี๋ยวผมไปถึงนะครับผมจะหาเรื่องแฟนเลยเพราะว่าไปตั้งแต่เมื่อเช้ายังไม่กลับบ้านเลยละ
วาร์ปเลยวาร์ป
ผมจะว้าไปนะ แป๊บนึงนะ ว้าไปหาแฟนเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่ คนละร่าง นี่นะทุกคน ดึงหูให้หูขาดเลยที่รัก
อะไร
วันนี้มาทำไมตั้งแต่เช้า
ก็มาที่นี่ไง รอคุณตั้งนานแล้ว
รอผมทำไมอ่ะ
ก็ไม่มาสักทีตอนนั้นคุณหลับอยู่
ขอกอดหน่อย
อุ๊ย
คุณไปทำกับข้าวให้ผมกินด้วยนะ ผมหิว
ได้ รออยู่ตรงนี้ก่อนนะ ฉันมา
แม่ผากินเหรอ
มัน
แล้วมันไม่เข้าไปข้างในเหรอแม่ เดี๋ยวแม่พูดไปนี่